เหมือนสร้างสถานการณ์อะด้วยความที่ว่าเราเป็น content creator ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยตั้งกล้อง
อืม
อ๋
ตั้งกล้องด้วยเหรอ
ตั้งกล้อง
อ
จริงเปล่าเนี่ยอืม
ตั้งกล้องเอาไว้แบบแอบแอบตั้งกล้องเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วก็เดินก็ไปถาม
อืม
ค่ะ
เขาป๊ากับม้าครับหนูไม่ได้ชอบผู้ชายนะ โอเคไหมอะไรแบบเนี้ยเขาก็
อ้ออืม
คือหนูไม่ได้ชอบผู้หญิงนะ
ไม่ได้ชอบผู้หญิงเอออืม
เออ ไม่ได้ชอบผู้หญิง
<laughs>
<laughs> อะไรแบบนั้นก็เลยคุยกับเขาแล้วก็ได้รับอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่างที่เขาแบบเขาอยากจะบอกแหละแต่ตอนนั้นอาจจะแบบต่างคนต่างยังไม่ค่อยลงล็อกกัน
อืม ค่ะ ๆ
เลยมีโอกาสได้คุยกันตอนนี้ เราก็รู้สึกว่า
อืม
เออฉันเป็นคนที่โชคดีเนาะที่แบบ
อืม
ได้มาเจอครอบครัวนี้อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ได้มาเจอมิตรที่เป็นมิตรที่ดีอ่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
หล่อนโดนบังคับแต่งงานเหรอ
Friday
ก็มากลุ่มเพื่อน
หลายๆคนที่เป็นแขกรับเชิญใน Club Pride Day ค่ะ ตอนเด็ก ๆ ต้องมีการต่อสู้ โดยเฉพาะเรื่องของการต่อสู้กับการยอมรับของคนในครอบครัว
อืม
อาร์ตี้มีตรงนั้นบ้างไหม?
โอ้นี่จริง ๆ แล้วแบบอาจจะเราเกิดมาโชคดีที่
ค่ะ
ค่ะ
สถาบันครอบครัวของเราอะค่อนข้างจะสนับสนุนกับสิ่งที่
อื
อ๋อ
เราเป็น
ม
ค่ะ
ตอนนี้ แล้วก็โชคดีที่อ่าสถาบันการศึกษาของเราทุกๆที่ไม่เคยแบบปิดกั้น
อืม ค่ะ
โอ้โชคดีมาก
แล้วก็ support เราทุกอย่างอะไรเงี้ย เรา
ค่ะ ๆ
อืม
เป็นแบบหัวหน้ากิจกรรมด้วยซ้ำอะไรเงี้
อืม
อืม
ย เป็นตัวแทนประกวดมารยาทอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยจริงเหรอ
อืมๆ
ประกวดมารยาทด้วย
เออก็พูดแล้วก็จะเขินเนาะ
เฮ้ย
อา
เพราะฉะนั้นก็คือเราจะถูก support มาโดยตลอด ก็ไม่ไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยโดนแบบกดขี่หรือแบบปิด
ค่ะ
อือ ๆ
อะไร
อืม
ๆค่ะ
มีแค่ว่าคำพูดจาก
อืม
เพื่อนที่ทำงานของคุณพ่อ อะไรอย่างเงี้ยที่แบบมี
อา ๆ
ค่ะอืม
บ้างที่แบบรู้สึกว่า หรอทำไมต้องพูดอะไรอย่างนี้
มักจะเป็นคนนอก
เป็นคนนอก
อ่า
ใช่
ใช่
อืม
วงนอก
เป็นคนนอกที่มีปัญหาเออ
อืม ค่ะอืม
บ้านเราไม่มีปัญหาเลย แต่คนนอกมีปัญหา
อืม
มีปัญหาจนทำให้ในบ้านเริ่มแบบ เอ๊ะ ขึ้นมาว่า เอ๊ะ มันยังไง หรือมันต้องยัง
ค่ะ
อือๆ
ไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ๆค่ะ
ค่ะ
ทั้งที่เราก็อยู่สงบมาโดยตลอดอ๋อ
<chuckles> เต้ล่ะคะ
อืม อืม
ปิด
อืม
นี่ปิดแล้วเหรอ
<laughs>
อืม
ปิดมาให้เขารู้มาตั้งแต่สมัยเด็ก แล้วพอมาเริ่มเริ่มยอมรับตัวเองอะครับ ตอนช่วงมปลาย
ค่ะ
เ
อืม
ค่ะ
หมือนกับว่าจะมีรุ่นน้องอะไรเงี้ยชอบมาถามบ่อยๆว่าแบบพี่เต้ใช่ใช่ไหมคะพี่เต้เป็นเกย์หรือเปล่าอะไรแบบนี้
เออ ค่ะอืม
อือ ๆ
ตอนแรกเราก็ยังไม่ค่อยแบบไม่ค่อยโอเคในในการ
อืม
ค่ะ ๆ
ถามอะไรแบบเนี้ยหลายๆอย่างแล้วพอมาพอมาถึงตรงเนี้ยมันก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะหรือฉันเป็นวะอะไรแบบเนี้ยครับผม
อืม
แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเออเราบังเอิญไปชอบเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็น
อื
ค่ะ
ผู้ชายด้วย
ค่ะ
ม
เออก็เลยรู้สึกว่าก็ใช่แหละอะไรเงี้ยแต่ก็เลยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองผิดแปลกหรืออะไรก็เลย
อืม
ก็เป็นตัวของตัวเองแต่แค่ว่าไม่ได้บอกใคร มันเป็นช่วงที่ยากพี่ก๊อตจิมันเป็นช่วงที่ยากมากๆ มีหลายมีหลายรอบมากที่เต้รู้สึกว่าอยากจะเปิดเปิดใจคุยกับเขาในช่วงที่แบบสมมุติเราทานข้าวกัน
ค่ะ อืม
ข้าวเย็นตรงเงี้ยที่บ้านเขาจะบังคับให้แบบตอนเย็นต้องมาเจอกันมากินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ๆ
อืม
มีหลายครั้งมากที่เต้อยากเปิดบทสนทนา แต่ตอนนั้นนะด้วยความที่มันเป็นโลกที่ยังไม่ได้เปิดรับอะไรมากถึง
อืม
อือๆ
ขนาดนี้ ยังเป็นโลกที่แบบรู้สึกว่าการชอบคนเพศเดียวกันมันเป็นเรื่องแปลก
อืม ค่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ปล่อยปล่อยไปแล้วเราก็ใช้เวลาตรงเนี้ยพิสูจน์ให้เขาดูว่าว่าก่อนว่า
อืม
อย่างน้อยฉันเป็นลูก ลูกชายคุณเนี่ย ฉันสามารถดูแลตัวเองได้ ฉันสามารถ
ค่ะ
อืม
หาเงินได้ ฉันสามารถดูแลอาชีพตัวเองได้
อืม อืม
แล้วพอถึงเวลาที่มันเหมาะเจาะหรือมันเหมาะสมแล้วอะไรเงี้ยครับผม อย่างเช่น ตอนที่มันเริ่มเปิด เราเริ่มมีพี่ๆเข้ามาเราเริ่ม
ค่ะ
อืม
มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีคนรู้จัก
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเปิดลองถามเขาเลยตรงๆให้แบบเหมือนสร้างสถานการณ์อะ
อืมค่ะ
ด้วยความที่ว่าเราเป็น content creator ด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยตั้งกล้อง
อืม
อ๋
ตั้งกล้องด้วยเหรอ
<laughs> ตั้งกล้องตั้ง
อ
จริงเปล่าเนี่ยอืม
กล้องเอาไว้แบบแอบ แอบตั้งกล้องเอาไว้อะไรเงี้ย แล้วก็เดินขึ้นไปถาม
อืม
ค่ะ
เขา เออเนี่ย หนูไม่ชอบผู้ชายเอ้ย
หนูด้วย
หนูไม่ชอบผู้หญิงนะเออเราจะเรียกแทนตัว
อืม
อ๋อ
เองว่าหนูไง เวลาอยู่
อา ๆ ๆ
เอ
กับพ่อกับแม่อะไรอ่ะ
ที่บ้านที่บ้านค่ะ
อ ๆ
อ่า แบบ ป๊ากับม้าครับ หนูไม่ได้ชอบผู้ชายนะ โอเคไหม
เอออืม
อะไรแบบเนี้ยเขาก็
คือหนูไม่ได้ชอบผู้หญิงนะ
ไม่ได้ชอบผู้หญิงเอออืม
เออ ไม่ได้ชอบผู้หญิง
<laughs>
<laughs> อะไรแบบนั้นก็เลยคุยกับเขา
อืม
แล้วก็ได้รับอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาแบบเขาอยากจะบอกแหละ แต่ตอนนั้นอาจจะแบบต่างคนต่างยังไม่ค่อยลงล็อกกัน
อืม ค่ะ ๆ
เลยมีโอกาสได้คุยกันตอนนี้ เราก็รู้สึกว่า
อืม
เออ ฉันเป็นคนที่โชคดีเนาะ ที่แบบ
อืม
ได้มาเจอครอบครัวนี้อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ได้มาเจอมิตรที่เป็นมิตรที่ดีอะ
ค่ะ
อืม
อืม
หล่อนโดนบังคับแต่งงานเหรอ
<chuckles> ยัง ยัง <laughs>
ไม่ ไม่คือนี่คือปัญหาเพราะว่าทำไมอะไรถึงต้องแบบ
เอามาดูเป็นทางการ
ต้องชัดชัด
มาดู Official จัง
อยากจะ
คืออย่างน้อยเราก็อยากจะบอกให้เขารู้ว่าฉันเป็นแบบนี้นะ ก่อนที่แบบเราจะไม่ได้มีโอกาสแบบได้บอก
เออแล้ว
อืม
อีกแล้วอะไรเงี้ย
เออ
อ่
ค่ะ
โอ้มัน
เลิศ
าอะไรอย่าง
เหมือน
ไม่หรอก
โอ้ย
นั้น
ฟีล
เลิศ
ใช่ๆ
อึดอัดไหม หรือว่าเราอยากจะบอก เราคือพ่อแม่เราอะตั้งแต่เด็ก
อืม ๆ
ๆ เลี้ยงมา เรารู้สึกว่าเขาเป็น safe zone ของเรา
ใช่
ดังนั้นน่ะ เมื่อเราอยู่กับเขาอะ เราก็อยากจะสบายใจกับเขาที่สุดเออ
ฉันได้บอกว่าทันไหมตอนเนี้ย
ที่บ้าน
อืม
แม่หนูเป็นหนูเป็นหนูไม่ใช่ผู้ชายนะ
บอกที่บ้านบอกอย่างเงี้ยเลยทราบ
ค่ะ ๆ คือการกระทำของหนูเสียงตะโกนกว่าคำพูดอยู่แล้วไง
อืม
<laughs> ของหนูตะโกนออกมาแล้วอะแต่ว่าของเต้เองอาจจะแบบว่า
อืม
เอ๊ะ หรือตกลงจะยังไงต่อ
ค่ะ
ใช
อื่
เรา
ค่ะ
ม
ก็เลยแบบอยากคุยกับเขา อยากได้รับรู้ว่า
ค่ะ
เออ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เป็นยังไง
อืม
แล้วไม่รู้นะ พี่อ้อยว่าจาก จากการคุยกับแขกรับเชิญหลาย ๆ คน บางคนคิดว่าเป็นความผิดของตัวเองด้วยซ้ำ
อืม
คือรู้สึกว่า <tsk> เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาหวังเหรอ
อืม
หรือ หรืออะไรแบบเนี้ย
อา
มันเลยรู้สึกว่าฉัน บางคนนะคะ ต้องพยายามทำอะไรก็ตามที่รู้สึกว่าได้ชดเชยอะ
อืม
อา
ซึ่งจริง ๆ ไม่จำเป็นนะ
ใช่
เราคือคนคนหนึ่ง เราคือลูกคนหนึ่ง
ใช่
ไม่ใช่ว่าตายรู้สึกผิดจังเลย เลยต้องไปพยายามพัฒนาพัฒนาตัวเองอีกข้างหนึ่ง
อืม
ให้เขาได้แบบว่าเอาความภูมิใจมาใส่ไว้ในจุดนั้นแล้วกัน
อาใช่ครับ
นะคะแต่เห็นเปล่า โดยส่วนใหญ่เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะพอเราเริ่มพูด
อืม
ไม่แต่พอพี่อ้อยพูดถึงประเด็นเนี้ยคือเพราะฉะนั้นกระเทยเมื่อก่อน
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้กันส่วนใหญ่คือ
ใช่เปล่า
ถ้ามึงเป็นกระเทยมึงต้องเก่ง
อา
อืม
ไม่งั้นจะไม่ได้รับการ
มึงต้องมีความ
อืม ต้องเป็นอะไรแบบ
ยอมรับ
สามารถ
นี
อย่างเงี้ย
มึงต้องเรี้ยนให้ดีอะไรเงี้ยถึงจะแบบ
ค่ะ
ชดเชยได้เนาะ
เป็นที่ ใช่นะทั้งที่แบบอ้าวแล้วเราไม่ได้เป็นคนหรอ
ใช่ค่ะ
จริง ๆเราก็
อืม
เราก็คือคนคนหนึ่ง
มีชีวิต เราก็
ถูกต้อง
ปกตินะเว้ยอะไรเงี้ย
เราก็ใช้ชีวิตของเราได้ โดยที่แบบไม่ต้องไปพิสูจน์ให้ใคร
อืม ค่ะ
ค่ะเป็นเป็นลูกสาวลูกชายคนธรรมดาก็ได้
ไอ้นี่นะ
ไม่เห็นต้องเป็นลูกสาวลูกชายที่เก่งเลย
ใช่
ถึงจะได้
ค่ะ
ใช่
รับความรัก
อืม
ใช่
อืม
อะนะคะ
ครับพี่
แต่พี่อ้อยเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่ะรู้สึกผิดก่อนล่ะว่า เฮ้ย เราไม่เหมือนกับกรอบสังคมที่เคยบอกไว้
ค่ะ
อืม ๆ
แล้วเดี๋ยวพ่อแม่จะเสียใจไหมในความเป็นเราอะนะคะ
อืม
แต่วันนั้นเต้ก็ได้ปลดล็อก
ปลดล็อกครับผม เพราะตอนนั้นเราก็
ค่ะ
<tsk> มันเหมือนเป็นโมเมนต์ที่เรา มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราได้ยกบางอย่างที่มันหนักมาก ๆ ที่
อา
อื
เราแบกมาแบบ
ๆ ๆ ๆ ค่ะ
ม
ตั้งแต่เรารู้ตัวตั้งแต่อายุ สิบหก อะ
ค่ะ
จนมาบอกเขาตอนเกือบ ๆ สามสิบ อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
อืม
มันกลายเป็นว่า
สอง เท่าของวันนั้นเลยนะ
อืม
<chuckles> คือแบบ
เออ
เฮ้อ เออ มันสบายใจเนาะแล้วแบบหลังจากนั้นมาเต้ก็รู้สึกว่า
อืม
รู้สึกว่าเต้สนิทกับพ่อกับแม่ได้แบบเยอะ
อืม
อื
ขึ้นกว่าเก่า
สนิทใจ
เราแบบ
ม
อืม คนในครอบครัวได้ดูงานของเราไหมคะ เขาพูดถึงงานของเราว่าไงบ้าง?
อ่า อย่างอย่างแม่ก็จะเห็นอาร์ตมาตั้งแต่เด็กเพราะเราก็จะเป็นคนชอบแบบเป็น lead cheerleader
อ
อืม
ค่ะๆ
อะไรเงี้ยเป็นแบบตัวกิจกรรมอะไรเงี้ยตอนเมื่อก่อนนะเขาก็จะไม่ค่อยมีคอมเมนต์อะไรแต่
า
ค่ะ
แค่รู้ว่าอ่ะลูกเราอ่ะไปซ้อมนะหรืออะไรเงี้ยอาจเป็น
อืม
อือๆ
เพราะว่าเราหน้าที่เราต้องรับผิดชอบคือการเรียนเงี้ยเราไม่ได้ทำให้แบบเขาคิดมากหรือหนักใจ
ค่ะ อืม
เราก็เรียน
ค่ะ ๆ
ดีของเรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อือๆ
เพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็เลยค่อนข้างจะปล่อยแล้วก็
อืม
อืม
เชื่อใจเราว่าแบบเออไปซ้อมเต้นกลับมาตีหนึ่งตีสองเดี๋ยวมอกลับมา
อ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
ืม
เราก็เรียนก็ไม่ได้เคยไม่เคยสอบตก
อาไม่เคยเกเร
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเกเรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างแม่ก็เล่าฟังว่าเวลาที่ไปแบบประชุมผู้ปกครองหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะแม่คนอื่นเขาก็จะแบบอ่ะมีอาจารย์มีครูอะไรเงี้ยแบบ
อะไรงี้
ค่ะ
เออพูดถึงแบบเออคนนี้คนนี้แต่อย่างนายเนี่ยเขาไม่เคยมีแบบครูไม่ค่อยได้แบบมาตำหนิหรืออะไรอย่างเงี้
อะไรเลย
ค่ะ
ยคือไม่ค่อยได้มาด้วยซ้ำว่ามันไม่มีเรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็
อืม อืม
ค่ะๆ
เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นตั้งแต่เด็กเลยจนตอนนี้เขาไม่ค่อยมี feedback อะไรจนมาเป็น TikToker
อ
อ
มันมี
า
า
เรื่องของเงินอะไรเรื่องของงานเข้ามา
ค่
อืม
เกี่ยวข้องความเป็นอยู่อะไร
ะๆ ๆอ
อ
อย่างนี้
า ๆ ๆ
า
แล้วเราก็เป็นคนที่แบบชอบให้แม่เราแบบเล่น
เล่นด้วย
อ๋
แสดงหรืออะไรอย่าง
อ๋อ
อ
เงี้ยจนแบบมี
ค่ะ
อืม
งานเข้ามาอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาก็จะมีเริ่มมี feedback ว่าแม่ว่าอย่างนี้มันโอเคนะลองทำแบบนี้ดูไหม
อา
อ
เออหรือ
อืม
อา
า
แม่
กริด กริดตาหนาไปนะ อะไรอย่างงี้หรือเปล่า?
อืมอืม
<chuckles>
เออแบบผมมันดูไม่นี่นะหนีบอีกไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ
อืม
ค่ะๆ
พูดไม่ชัดแม่ขออะไรก็จะมีคอมเมนต์เพราะว่ามันเป็นเรื่องของงาน
ค่ะ
ก็เป็นคนน่ารักแบบ
อืม
อย่างเงี้
พาคุณแม่
อืม
ยเออเขา
มาเล่น
ใช่ๆ
ค่อนข้างที่จะแบบ
ด้วยอะไรด้วยตลอด
อืม
ใช่แบบว่าใส่ใจกับเพราะเขารู้นี่งานของลูก
ใช่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่เริ่มเป็น
อืม
Content Creator บ้างแล้ว เริ่มเช็กบ้างแล้วว่าเอ๊ะ
เริ่มมีใช่
Costume ยังไงคะ อะไรอย่างเงี้ย
เริ่มมีคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบไปตอบคอมเมนต์นั่ง
ค่ะ
อ
สิเออไปก๋
ๆ อ
อ
ดไลค์แต่เขาอะไรไม่ไม่
า
อืม
ตอบเหรออะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบโอ้
อืม
ๆ ค่ะ
อินเนาะแม่เรา
เดี๋ยวต่อไปคุณแม่อาจจะเป็นคนเช็กเทปก่อนลงด้วย
<laughs> ทุกคนคะ คุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ ทอล์กกระทบไหล่กันในทุก ๆ สัปดาห์นะคะ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ